สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพามาชมผักที่เราปลูกใส่กระถางค่ะเพื่อนๆผักกะหล่ำปีค่ะเพื่อนๆก็แยกใส่กระถางแล้วค่ะมาชมความงามแต่ละต้นของเขากำลังโตค่ะเพื่อนๆต้นนี้ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆต้นกะหล่ำปีค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ กำลังโตค่ะเพื่อนๆกำลังแตกใบค่ะนี่ก็กำลังสวยค่ะเพื่อนๆกำลังเขียวงามค่ะเพื่อนๆกะหล่ำปีนะคะสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆก็ปลูกใส่กระถางค่ะแยกใส่กระถางปลูกห่างๆกันค่ะเพื่อนๆเวลาไอ้ต้นเขาขยายออกมาก็จะไม่เบียดกันค่ะ เขากำลังเริ่มโตเริ่ม แตกใบขึ้นมาค่ะเพื่อนๆ ก็กำลังสวยค่ะพืชผักสวนครัว ปลูกเป็นไม้ประดับได้นะคะเพื่อนๆปลูกไว้ทานได้ค่ะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามก็ได้ค่ะเพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบปลูกค่ะก็ปลูกใส่กระถางภาชนะ เหลือใช้นี่แหละค่ะก็ เอามาตัด แล้วก็ เจาะรูค่ะเพื่อนๆเจาะรูให้น้ำระบายออกไปแล้วก็เอาดินใส่ แล้วก็เอาต้นกล้าของกะหล่ำปีใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ ก็สวยงามนะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ละต้นก็กำลังโตค่ะกำลังเขียวกำลังสวยงามค่ะ ดูแล้วเพลินตาดีค่ะเพื่อนๆ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องมารดน้ำมาดูแลเขาค่ะ มาดูว่ามีหนอนมีอะไรไหมก็ เราไม่ฉีดยานะคะเพื่อนๆเรา ดูว่ามีหนอนมีอะไรหรือเปล่าค่ะ ส่องทุกวันค่ะดูทุกวัน ผักชนิดนี้โตเร็วค่ะเพื่อนๆแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวก็โต สวยงามมากเลยค่ะเห็นไหมคะสวยมาก สวยมาก กาบใบของเขาก็เริ่มโตขึ้นค่ะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆสวยงามค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม